โอ้สวัสดีครับน้องครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูกันในส่วนของ Mobile Suit จากกันดั้มวิงนะครับโดยตัวที่เราจะดูในวันนี้ครับคือนี่เลยครับ oz-00 tallgeese นั่นเองครับผมหนึ่งในหุ่นที่ผมเนี่ยบอกว่าอยากจะต่อมานานมากๆแล้วนะครับแล้วก็หนึ่งหุ่นที่ผมเนี่ยค่อนข้างชอบมากเลยครับโดยในตัวนี้ครับเป็นเวอร์ชั่นที่ออกมาในปี 2000 นั่นเองครับนั่นแปลว่าตัวนี้ครับมีอายุถึง 22 ปีแล้วด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นกล่องนี้จะเป็นยังไงบ้างครับเรามาเริ่มทำการรีวิวเลยครับผมโอเคเพราะฉะนั้นมาดูกล่องกันก่อนนะส่วนของกล่องครับนี่เลยครับ oz-00 Mobile Suit Tallgeese นั่นเองครับกล่องนี้ต้องบอกว่าตามดีไซน์หน้ากล่องเลยครับถือว่าเป็นกล่องที่ค่อนข้างเก่ามากแต่ว่าค่อนข้างสวยมากเช่นกันนะครับมาพร้อมกับคนขับก็คือ Zechs Merquise คนนี้นั่นเองครับอย่างที่บอกเลยครับออกมาในปี 2000 นะครับแต่ว่ากล่องนี้ครับเป็นกล่องที่ผมต้องบอกว่าเป็นในเวอร์ชัน Reproduct นะครับเวอร์ชันแรกสุดครับออกมาในปี 1995 นะครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะโดยตัวนี้ครับอยู่ในลายของนี่เลยครับ Gundam Wing Series Figure Version 1:14 นั่นเองครับแน่นอนว่าในตัวนี้ครับตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีเป็น HG ยังไม่มี MG อะไรนั่นเองนะครับเป็นในรูปแบบนี้นะโดยในกล่องนี้ครับก็บอกว่าให้ตัวทอกีสให้วัตต่างๆมาจากครบด้วยครับเช่นในสองตัวโดเบอร์กันตัวโล่หรือตัว beam saber นั่นเองครับแล้วก็ในสองตัวปีกข้างหลังเนี่ยมีลูกเล่นในการถอดแล้วก็เปิดในสองตัวไอพ่นออกมาด้วยเช่นกันนะครับโดยถ้าเกิดเป็นในเวอร์ชันนี้ครับจะแถม figure ของ Zechs Merquise มาให้ด้วยนั่นเองนะครับเป็นแบบนี้เนอะโอเคเพราะงั้นเรามาดูของข้างในกันดีกว่าครับ ของข้างในครับผมเรามาดูจากส่วนแรกก่อนเลยครับคือ figure ของ Zechs Merquise ที่หล่นไปเมื่อกี้นี้นะครับอันนี้คือตัว figure ที่แถมมาให้ในกล่องนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่า detail เนี่ยค่อนข้างดูใช้ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าแน่นอนครับว่าตัวนี้ต้องทำการทาสีเองทั้งหมดนะครับถึงจะออกมาสวยนะแต่ว่าโดยส่วนตัวผมถือว่าอันนี้เนี่ยค่อนข้างโอเคมากเลยนะครับกับ figure ที่ให้มาเป็นในรูปแบบนี้นะโอเคเพราะงั้นเรามาดูของข้างในกันต่อก็คือตัวของทอกีสเลยนะครับตัวของทอกีสครับผมให้มาเป็น แบบนี้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดเทียบโมเมื่อ 20 ปีที่แล้วครับถือว่าค่อนข้างสวยงามมากเลยทีเดียวรวมถึงว่าทอกีสครับเป็นหุ่นที่สีเบอร์เยอะอยู่แล้วนะครับแล้วในตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีการแยกสีออกมาที่ผิดแผกแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าตัวทอกีสเนี่ยหลักๆคือเป็นสีขาวในรูปแบบนี้อยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องของ detail ตามตัวหุ่นครับถือว่าค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันดูแล้วแบบไม่ได้แย่อะไรมากเป็นพิเศษแต่ว่าก็ดูต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยไม่ได้มี detail ที่แบบลงลึกแต่อย่างใดนั่นเองครับอาจต้องพึ่งเรื่องของการตัดสีตัดเส้นเพิ่มขึ้นอีกนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเลยถือว่าตัวนี้ค่อนข้างสวยแล้วก็ค่อนข้างเท่มากเลยนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับโอเคส่วนเรื่องของจุดขยับนะครับ โมเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าผมอาจจะไม่ค่อยกล้าขยับอะไรมากเท่าไหร่นะครับส่วนหัวครับสามารถหมุนได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าระวังสติกเกอร์ตรงนี้หลุดด้วยนะครับก็จะเห็นนะครับว่าสีแดงตรงนี้เป็นสติกเกอร์ทั้งหมดนะครับส่วนของ booster ขนาดครับสามารถขยับเข้าขยับออกแบบนี้ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าฝั่งที่ถือโดเบอร์กันครับจะติดไม่สามารถขยับได้เยอะนะครับส่วนปีกสามารถพับเข้าสามารถพับออกได้ครับรวมถึงว่าตัวไอพ่นข้างหลังตรงนี้ครับจริงๆเราสามารถเก็บมันเข้าไปได้นะครับแต่อย่างที่บอกไปครับผมกลัวหักก็เลยจะขอไม่เก็บโชว์นั่นเองนะครับส่วนเรื่องแขนนะครับเอาโล่ตรงนี้ก่อนแล้วกันโล่เนี่ยสามารถหมุนได้สามารถขยับได้นะครับหรือว่าเราสามารถดึงตรงนี้ออกมาครับเพื่อให้มือเนี่ยถือได้เช่นกันนะครับผมสามารถเอาเข้าเอาออกลงขยับปึ๊บๆแบบนี้ได้นะครับเราชิ้นส่วนหลุดด้วยนะแล้วก็ขยับแขนครับหมุนแบบนี้ได้ครับข้อศอกแบบนี้ได้เอาตัวข้อศอก ให้เอาตัวไหล่ขึ้นเอาไหล่ลงแบบนี้ได้นะครับส่วนมือครับเป็น ball joint นั่นเองนะครับเพราะงั้นจุดขยับผิวโอเคเลยส่วนของเอวครับบิดได้เล็กหนึ่งนะครับซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้นะครับเตะไปข้างหน้าเตะไปข้างหลังข้างๆได้นะครับส่วนเข่าตรงนี้จะเห็นนะครับว่ามันเป็นจุดขยับ2จังหวะเนอะแต่ว่าพอขยับจริงแล้วเนี่ยได้แค่จังหวะเดียวเท่านั้นนะครับเป็นในรูปแบบนี้ส่วนเท้าเป็น ball joint นะครับเพราะงั้นครับถือว่าหุ่นตัวนี้ครับถึงแม้จะบอกว่าจุดขยับไม่เยอะมากเท่าไหร่แต่ว่าก็เพียงพอแล้วที่เราสามารถเล่นหุ่นแบบ action ท่าได้เท่ระดับหนึ่งนั่นเองนะครับหรือว่าทำท่าได้เท่ในการตั้งโชว์ก็ได้เช่นกันจะเป็นในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าโมตัวนี้เป็นโมที่ค่อนข้างเก่ามากเนอะจะเห็นนะครับว่า ตามเรื่องต่างๆตามตัวตรงนี้ครับทุกส่วนเนี่ยแทบจะเป็นชิ้นส่วนผ่ากลางทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับเพราะต้องบอกครับว่าตัวนี้เนี่ยการเก็บรายละเอียดสำหรับคนที่ไม่ได้แบบโมเก่งๆอะไรนะครับอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าผมเชื่อว่าสำหรับคนที่แบบเล่นมานานแล้วทำอะไรมานานแล้วเนี่ยอาจจะเก็บได้ไม่ยากเท่าไหร่เป็นในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าผมไม่ได้มี skill ในส่วนนั้นนะครับเป็นในรูปแบบนี้เนอะโอเคมาถัดไปเรามาดูเรื่องของความสามารถของทอกีสกันดีกว่านะครับทอกีสครับถ้าเกิดอิงตามรหัสเลยเนี่ยจะเห็นว่าเป็น oz-00 ใช่ไหมครับเพราะงั้นนั่นแปลว่าทอกีสครับเป็นหุ่นตัวแรกที่ถูกสร้างขึ้นมาในลายนี้นั่นเองนะครับและเป็นหุ่นที่ถูกพัฒนาต่อไปครับเป็นเลโอนั่นเองนะครับและที่ถามว่าแล้วเนื่องจากทอกีสเราเห็นชัดเจนใช่ไหมว่าทอกีสเนี่ยเก่งกว่าเลโออย่างมหาศาลมากเลยแต่ว่าทำไมถึงไม่สร้างใช่ไหมครับ คำตอบอยู่ที่ booster ขนาดใหญ่หรือเบอร์เรียขยายข้างหลัง 2 อันนี้นั่นเองนะครับ2อันนี้คือตัวที่กินงบประมาณในการสร้างทอกีสมหาศาลมากๆนะครับแล้วแน่นอนครับว่าไอ้ booster 2อันนี้แหละครับทำให้ทอกีสของเราครับมีแรงขับเคลื่อนที่เยอะเกินไปทำให้คนขับครับมีโอกาสที่จะซี่โครงหักตายคาหุ่นสูงมากๆทำให้หุ่นครับทั้งอันตรายทั้งแพงนะครับเลยมีการตัดเบอร์ออกไปแล้วก็มีการใส่ limiter ให้ตัวหุ่นครับแล้วก็ออกมาเป็นเลโอนั่นเองนะครับนั่นแปลว่าทอกีสของเราครับถ้าเกิดถอดหน้ากากตรงนี้ออกเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นหน้าตาเหมือนเลโอแทบทุกอย่างเลยนั่นเองนะครับเป็นในรูปแบบนี้แต่ว่าประสิทธิภาพโดยรวมครับแน่นอนว่าเนื่องจากว่าเป็นหุ่น prototype ที่มีการใส่ทุกอย่างเข้าไปเต็มที่ทำให้ทอกีสครับถือว่าเป็นหนึ่งในหุ่นที่ประสิทธิภาพเนี่ยเทียบเท่ากับหุ่นกันดั้มได้เลยในภาคนั้นนั่นเองนะครับรวมถึงเจ้าตัวครับก็เป็น prototype ของกันดั้มวิงซีโร่ด้วยเช่นกันในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับส่วนคนขับแน่นอนที่บอกไปครับคือเซกมาควิสนั่นเองนะครับเห็นที่มันพูดเรื่องของความสามารถเพิ่มเติมกันดีกว่าทอกีสครับ วันนี้ผมเล่าไปแหละ หุ่นมันเร็วมันแรงมากครับจนคนขับซี่โครงหักใช่ไหมครับคำตอบมาจาก booster 2อันนี้ข้างหลังครับ นี่คือ booster ที่ต้องบอกครับว่าแทบจะทรงพลังมากๆในเรื่องตอนต้นเลยทำให้ทอกีสครับสามารถพุ่งด้วยความเร็วสูงได้แทนด้วยความเร็วสูงได้รวมถึงยังสามารถบินได้ด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดคนขับเนี่ยเหมือนกับ train มาไม่พอหรือ reflex ดีไม่พอครับทอกีสอาจจะบินอยู่แล้วก็พุ่งเสร็จปุ๊บเครื่องพุ่งลงพื้นร่วงไปเลยก็ได้เช่นกันหรือคนขับอาจจะตายคาเครื่องเลยก็ได้แนะนำให้คนที่ขับทอกีสไซครับจะต้องเป็นคนที่ขับหุ่นเก่งมากๆไม่พอร่างกายยังต้องแข็งแรงด้วยนะครับทอกีสได้เป็นหุ่นที่ต้องบอกนะครับว่าขับได้เพียงแค่คนไม่กี่คนเท่านั้นในเรื่องนั่นเองครับแต่ถามว่าขับแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ทอกีสในเรื่องนะครับเป็นหุ่นเพียงไม่กี่ตัวที่สามารถต่อกรกับเหล่ากันดั้มทั้ง 5 ของเรื่องได้นั่นเองครับเนื่องจากว่าอาวุธต่างๆตามตัวครับก็ถูกพัฒนาขึ้นมาอย่างมหาศาลแล้วก็นะครับว่าตัวหุ่นเนี่ยเครื่องแรงจนสามารถบินตามกันดั้มทันได้นั่นเองนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้ครับส่วนเรื่องของอาวุธนะครับทอกีสเนี่ยอาวุธหลักเลยคืออันนี้ครับ ปืน Dober Gun นะครับซึ่งเป็น machine ผมใช้คำว่าเป็น beam cannon ขนาดใหญ่นะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นในเวอร์ชันภาคมังงะเนี่ยสามารถยิงสวนกับ Buster Rifle ของวิงได้เลยนะแต่ถ้าเกิดเป็นภาคธรรมดาครับอาจจะเห็นแบบกับเป็นยิง beam หรือยิงเป็นลูกเล็กๆออกไปนะครับไม่ได้แรงเท่ากับ Buster Rifle นะแต่ว่าปืนนี้ครับถือว่าเป็นปืนที่รุนแรงระดับที่สามารถทำลาย Mobile Suit หรือ Mobile Doll นะครับได้ภายในการโจมตีครั้งเดียวเลยนั่นเองนะครับแต่แน่นอนว่าแลกแบบการที่ปืนอันนี้ครับมีแรงถีบที่สูงมากๆซึ่งปืนนี้ครับการยิงได้เนี่ยคือต้องเปิดเวอร์เนียตรงนี้ครับให้เหมือนกับมัน สมดุลกัน2ฝั่งให้หุ่นตัวหุ่นเนี่ยเวลายิงเสร็จปุ๊บไม่ถอยหลังเยอะเกินไป หรือไม่ตัวหุ่นเนี่ยสามารถรับแรงกระแทกได้เองครับซึ่งปืนอันนี้ครับถ้าเกิดให้หุ่นตัวอื่นถือเช่นให้เลโอถือครับอาจจะไม่เลโอเนี่ยแขนพังไปเลยก็ได้เช่นกันนะครับถือว่าเป็นอาวุธที่น่ากลัวมากเลยชิ้นหนึ่งแต่ก็แลกมากับการที่หุ่นเนี่ยคนขับจะต้องเหมือนกับเล็งแม่นๆในการยิงนั่นเองนะครับเป็นในรูปแบบนี้แล้วก็อาวุธเสริมเขาก็จะมีส่วนของตัวโล่ตัวนี้ครับซึ่งเป็นโล่ระดับมาตรฐานสามารถป้องกันการโจมตีต่างๆได้นะครับแล้วก็ในโล่จะมี beam saber เก็บไว้2อันนะครับซึ่งแน่นอนว่าสามารถหยิบมาถือในรูปแบบนี้ได้เช่นกันนะครับผมโดยที่เกิดเป็นในเรื่องเนี่ยจะมีอาวุธอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือเป็นตัวน่าจะเป็น missile pod มั้งถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนกับติดไว้ที่แขนตรงนี้ยิงออกมาเป็น3นัดนั่นเองครับแล้วก็จะเป็นเวอร์ชั่นของเล่นเวอร์ชั่นเก่าที่เป็น robot ทามาชิครับจะให้เป็นปืนกลมาด้วยนะครับผมจำชื่อปืนกลไม่ได้ละแล้วนะครับว่าถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันอื่นเนี่ยก็จะมีอาวุธต่างๆแต่ต่างไม่เช่นมี Heat Lance ออกมาหรือเป็นตัวที่เป็น halberd นะครับเป็นในรูปแบบนี้นะโอเคนี่คือทอกีสนะครับและนี่ถามว่าในเรื่องทอกีสเป็นยังไงนะครับทอกีสครับถูกใช้คำว่าอะไรดีครับถูกเก็บไว้ในโรงเก็บนะครับแล้วก็ตอนที่กันดั้มหมูเนี่ยเหมือนกับมันไม่มีอะไรเอาไปต่อสู้ครับเซกก็เลยวิ่งขึ้นหุ่นไปแล้วก็ขับออกไปสู้กับกันดั้มนะครับและแน่นอนครับว่าด้วยความสามารถของเซกต่างๆครับในการขับหุ่นในการต่อสู้ทำให้ทอกิสของเราครับสามารถต่อกรกับหุ่นรบกันดั้มครับได้อย่างง่ายดายมากๆในเรื่องครับแต่แน่นอนครับว่าช่วงแรกเนี่ยเซกแทบจะขับแล้วแบบกระอักเลือดเลยแต่ว่าร่างกายครับไม่สามารถตามทอกิสทันได้นะครับแต่แน่นอนครับว่าในช่วงกลางๆเรื่องครับเซกก็มีการพัฒนาร่างกายขึ้นเรื่อยๆพัฒนา skill คนขับขึ้นเรื่อยๆจนสามารถขับทอกีสได้อย่างเต็มที่นะครับผมต้องบอกครับว่าตอนภายหลังเนี่ยก็คือทอกีสไม่สามารถตามเซกทันได้แล้วเซกก็เลยไปขับตัวกันดั้มเอเปียนแทนในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับส่วนทอกีสครับจุดจบก็คือ ทอกีสครับกดระเบิดตัวเองผมจำไม่ได้ว่ากดระเบิดตัวเพราะอะไรครับแต่จำได้แค่ว่าทอกีสเนี่ยระเบิดตัวเองแล้วก็หายสาบสูญไปตั้งแต่ตอนนั้นมานะครับแต่ว่าหลังจากนั้นในภาคกันดั้มมีภาคต่างๆครับก็จะมีทอกีสตัวอื่นโผล่มานะครับเช่นทอกีส2ทอกีส3นะครับหรือว่าเป็นทอกีสฟลูเก้ที่โผล่ในภาคมังงะนั่นเองนะครับเป็นในรูปแบบนี้นะครับผมโอเคครับนี่ครับก็คือหนึ่งในหุ่นที่ผมบ่นจะอยากต่อมานานมากแล้วครับกับ oz-00ms tallgeese นั่นเองครับผมในเวอร์ชันของปี 2000 นั่นเองครับซึ่งถามว่าผมไม่ได้มาจากไหนนะครับคนที่เคยติดตาม channel จะเห็นว่าผมได้มาจากกันดั้มเบสนั่นเองครับก็ไปเดินเล่นๆแล้วก็เจอวันที่ทำงานนะครับมีคนเจอผมด้วยนะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับวันนั้นเนอะก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับซึ่งแหมก็ต้องบอกครับว่า เป็นหนึ่งในของเล่นที่ตอนเด็กๆอยากได้นะครับแล้วก็ฝันเป็นจริงรอบนี้ก็คือได้นั่งต่อทอกีสเรียบร้อยแล้วนะครับผมอนาคตถามว่าจะมีทอกีส RG ไหมก็ผมตอบได้ว่ามีนะครับน่าจะมาแน่นอนทอกีส RG เนี่ยแต่มาตอนไหนผมยังคงไม่สามารถตอบได้นะครับแต่ว่าช่วงนี้งานค่อนข้างเยอะเนอะแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาต่อโมด้วยนั่นเองนะครับแต่ทอกีส RG อนาคตมาแน่นอนครับหรือว่าอาจจะมีหุ่นตัวอื่นไหมที่เกี่ยวข้องกับทอกีสก็ต้องบอกนะครับว่าอาจจะมีนะครับแต่หลักเลยเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นแค่ทอกีส RG ตัวเดียวในตอนนี้นั่นเองนะครับเป็นในรูปแบบนี้ครับโอเคแล้วก็วิดีโอจบวันนี้ครับก็จบนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเอาไว้พบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับ บ๊ายบาย